ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าคลอง11แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางตลาดนี้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถหลังตลาดหน้าวัด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปแล้วเราก็ไปซื้อของไปมูกัน ก่อนค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังซื้อของไปมูกันนะ เข้ามาถึงวัดแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะ แต่ว่าเข้ามาแล้วรู้สึกเย็น เมื่อกี้เราก็ได้ขอพรกับพ่อปู่แม่ย่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งเด็ดเหมือนกันนี่ที่นี่คือเราจะไปขอพรเจ้าแม่ตะเคียนกันนำชุดไปถวายด้วยค่ะ คือที่เลือกมาที่นี่นะ เพราะว่าเราเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว และทุกครั้งที่มาขออะ เราจะมาขอเฉพาะสิ่งที่เราแบบ สิ่งที่เราจำเป็นที่เราอยากจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาแล้วเราได้ทุกอย่าง สมหวังทุกครั้งที่มาขอ ก็เลยเชื่อมากว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆ อย่างเช่นเรื่องล่าสุดนะ ก่อนที่เราจะซื้อบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย ก่อนที่เราจะซื้อเรามาอธิษฐานขอพรอะว่า ขอให้เราได้อยู่บ้านนี้เถิดถ้าเราอยู่ดีมีสุขขอช่วยให้เราซื้อบ้านนี้ได้เถอะอะไรอย่างเงี้ย พออธิษฐานเสร็จแล้วอธิษฐานตอนนั้นน่ะอธิษฐานที่โบสถ์กลางน้ำ พอ สิ้นคำอธิษฐานยกมือไหว้สาธุอะ โคมไฟที่อยู่ที่โบสถ์กลางน้ำอะตกลงมาแตกข้างหน้าเลยอะ แต่เราก็ไม่ได้คิดไงว่ามันคือห้ามซื้อนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ความหมายที่หลอดไฟตกลงมา ในตอนนั้นแต่พอหลังจากที่เราซื้อบ้านหลังนี้แล้วอะเราซื้อบ้านเดือนธันวา 6 กุมภา ไฟไหม้บ้านหลังข้างๆอะ แล้วก็ลามมาถึงผนังบ้านเราฝั่งหนึ่งอะก็คือบ้านเราโดนไฟไหม้แหละแต่โดนผนังฝั่งเดียว เสียหายก็ คือเสียหายเป็นล้านอะแต่ว่า มันก็แค่ฝั่งเดียวมันก็ยังไม่ถึงกับทั้งหมดอะแต่เหมือนคำเตือนที่ท่านเตือนเราแล้วอะแต่เราก็คิดไม่ถึงไงเราก็ยังซื้อ แล้วมันก็เป็นที่อยู่ของเราปัจจุบันนี้แหละ และที่เรามาครั้งแรกสุดเลยนะที่มา ขอหวย <laughs> พูดตรงๆขอหวยที่นี่เลยขอหวยกับเจ้าแม่ตะเคียน คือได้เลขท้ายรางวัลที่1ตรงๆเลยอ่ะในครั้งแรกเลยอ่ะ เลยทำให้เราเชื่อมากว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนที่ไม่ได้เล่นหวยเยอะอย่างนั้นอ่ะ คือเราก็ซื้อสเปะสปะเรื่อยเปื่อยแล้ววันนั้นที่มาคือวันหวยออกแล้วอ่ะ ก็มาตอนประมาณเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขนั้นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยงวดนั้นเราก็เลยไม่ได้ถูกแต่เลขที่ได้อะมันตรงจริงๆ นี่ได้ผักได้ขนมได้ผลไม้กลับบ้านด้วยนะคะสดๆจากสวนเลย ถ้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าไปที่ไหนกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ค่ะโอเคบ๊ายบาย